สวัสดีครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงชื่นชอบเกม Call of Duty ด้วยความมันและความตื่นเต้นขั้นสุดของ gameplay แต่อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกมนี้เป็นเกม เอฟ พี เอส อันดับต้นๆ ก็คือความสมจริงนั่นเอง ทั้งภาพ เสียง และแน่นอนครับ ตัวละครหรือ operator เท่ๆที่เราได้ใช้กันเนี่ย ก็สมจริงมากๆ แต่เพื่อนๆทราบกันหรือไม่ครับ ว่าตัว operator บางตัวที่เราใช้กันเนี่ยทำไมมันถึงสมจริงได้ขนาดนั้น นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยเป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงๆยังไงล่ะครับเอาล่ะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง ห้า อันดับตัวละคร operator ที่มีชีวิตอยู่ในโลกจริงๆ ไปดูกันครับว่าตัวจริงเขาเป็นใครทำอะไรกันอยู่บ้าง ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบและอยากติดตามคลิปแบบนี้ต่อๆไป อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และ operator ตัวไหนที่เพื่อนๆชอบที่สุดนะครับ หรือมีข้อมูลเสริมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ เอาล่ะมาเริ่มที่คนแรกกันเลยนะครับ อันดับที่ห้า มาร่า มาร่าเนี่ยไม่ใช่พริกที่มาใส่กับปิ้งย่างอร่อยๆแซ่บๆนะครับ operator สาวสวยคนนี้ตัวจริงของเธอเนี่ยมีชื่อว่าอเล็กซีดรา เกิดที่เซาท์แคโรไลนา สหรัฐอเมริกา ซึ่งชื่อจริงของเธอเนี่ยคืออเล็กซ์โรเจอร์ อเล็กซ์เป็นเซเลบใน Instagram และเป็นสตรีมเมอร์เกมแนว เอฟ พี เอส ใน Twitch อีกด้วย แต่เห็นความเซ็กซี่ของเธอแบบนี้แน่นอนว่าเธอไม่ได้มีดีแค่รูปร่างหน้าตาแน่ๆ เพราะเธอยังหลงใหลและมีความสามารถในการใช้อาวุธปืนจริงๆ นอกจากนี้เธอยังเป็นเจ้าแม่ฟิตเนสตัวยงและชื่นชอบการเล่นเซิร์ฟอีกด้วย โดยเธอได้เป็นนางแบบให้กับผลิตภัณฑ์ทางโภชนาการมากมายครับ ส่วนหนุ่มๆคนไหนที่แอบหลงรักสาวคนนี้นะก็คงต้องผิดหวังนะครับ เนื่องจากเธอมีแฟนเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นสตรีมเมอร์เกมสาย เอฟ พี เอส เช่นเดียวกันครับ อันดับที่สี่ มาคัส เลิช ออเตกา พี่บึกคนนี้เนี่ยแกมีตัวตนจริงๆนะครับ ต้นแบบจริงๆของเลิชเนี่ยก็คือคุณโทนี่ เซนมานาตคนนี้นี่เองครับ ต้นกำเนิดของแกเนี่ยมาจากไมอามี่ ซึ่งแกเนี่ยเป็นถึงอดีตนาวิกโยธินของกองทัพสหรัฐ และเคยเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยสวาทด้วย โดยมีประสบการณ์ในการทำงานในกองทัพถึง ยี่สิบ ปีด้วยกัน นอกจากเรื่องความชำนาญในการใช้อาวุธปืนเนี่ย พี่แกยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Mixed Martial Arts และเป็นเทรนเนอร์ด้านการยกน้ำหนักและการควบคุมโภชนาการอีกด้วย เป็นไงครับ ได้ทราบโปรไฟล์ระดับนี้ของพี่แกแล้วเนี่ย ถ้าเอาตัวละครของพี่แกมานั่งแคมป์เนี่ยก็คงรู้สึกเสียดายไม่น้อยใช่ไหมล่ะครับ ต่อไปนี้ถ้าใครเจอตัวละครพี่แกเนี่ยวิ่งมาเชือดคอเราในระยะใกล้ก็ไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับ เพราะพี่เขาเนี่ยขึ้นชื่อได้ว่าเป็นอาวุธสังหารในชีวิตจริงเลยแหละ ปัจจุบันโทนี่ก็ประกอบธุรกิจเปิดอบรมการต่อสู้และการอบรมทางยุทธวิธีนะครับ ซึ่งตัวแกเนี่ยยอมรับว่าตัวเองไม่เคยเล่นเกมเลย แต่ก็รู้สึกปลื้มใจมากที่ได้ร่วมงานกับทาง Activision แถมยังมีการท้าทายผู้เล่นผ่านช่องของแกด้วย ว่าถ้าใครเนี่ยเอาตัวละครแกฆ่าได้เยอะที่สุดให้แคปภาพส่งมา แล้วเอาเงินรางวัลจากแกไปได้เลยครับ อันดับที่สาม โรนิน operator หน้าตาเอเชียสุดเท่คนนี้ ตัวจริงของเขาเป็นคนสัญชาติอเมริกัน ซึ่งครอบครัวอพยพมาจากเวียดนาม ชื่อว่าทูแลมครับ พี่แกเนี่ยเป็นอดีตหน่วยรบพิเศษกรีนเบเรตของสหรัฐที่ทำงานให้กับกองทัพมานานถึง ยี่สิบสาม ปี ก่อนจะเกษียณมาเพื่อเปิดบริษัทผลิตอุปกรณ์และอบรมทางยุทธวิธีเป็นของตัวเอง โดยใช้ชื่อว่า Ronin Tactics เนี่ยแหละครับ โดยพี่ทูแลมเนี่ยแกมีความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดแทบทุกรูปแบบ และเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธปืน Assault Rifle มากๆ โดยในการอบรมเนี่ยแกจะสอนผู้เข้าเรียนตั้งแต่พื้นฐานในการจับอาวุธปืน ไปจนถึงเทคนิคขั้นสูง เช่นการยิงบนยานพาหนะ หรือการใช้ตัวปืนเป็นอาวุธระยะประชิด ส่วนชื่อโรนินเนี่ยแกให้เหตุผลว่าตั้งแต่แกเกษียณมาเนี่ยแกก็เปรียบตัวเองเหมือนเป็นนักรบที่ไร้นาย และอยากถ่ายทอดประสบการณ์การรบจริง เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับสังคมนะครับ โดยพี่ทูแลมเนี่ยแกเปิดอบรมให้ทั้งกับพลเรือนทั่วไปนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือข้าราชการที่ทำงานเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายทั้งหมดเลยครับ นอกจากนี้อาวุธปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ที่แถมมากับ bundle ของแกเนี่ยยังเป็นอาวุธคู่กายที่แกเลือกใช้ในชีวิตจริงๆด้วยครับ เรียกได้ว่าเป็น operator ที่สมจริงทุกระเบียดนิ้วเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องตลกมากๆของพี่ทูแลมเนี่ยคือในชีวิตจริงๆ แกเคยผ่านการรบมาแล้วนะครับ ทั้งในอัฟกานิสถาน เยเมน และลิเบียครับ แต่แกกลับบอกว่าพอแกมาลองเล่น Call of Duty นี่เองเนี่ย แกถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียว คือแกบอกว่าถึงขนาดดู map เนี่ยแกยังหลงทางอ่ะคิดดู แหม่ สงสัยเกมมันจะง่ายเกินไปเมื่อเทียบกับประสบการณ์โหดๆที่แกเคยผ่านมาจริงๆนะครับ อันดับที่สอง อิสกรา แม่สาวอิสกราเนี่ยต้นแบบตัวจริงของเธอบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ เธอมีชื่อว่าเจดสตรัค ต้นกำเนิดของเธออยู่ที่แคลิฟอร์เนีย ซึ่งบ้านของเธอเนี่ยเป็นฟาร์มม้า ทำให้เธอได้มีโอกาสฝึกทั้งการขี่ม้าและยิงปืนตั้งแต่อายุ แปด ขวบเลยทีเดียว และเธอก็ลงแข่งยิงปืนตั้งแต่อายุ สิบแปด โดยสิ่งที่เธอเรียนรู้อย่างเข้มงวดมาตั้งแต่เด็ก คือการจับอาวุธปืนอย่างถูกต้อง และเรื่องของ safety ในการใช้อาวุธปืนที่เธอเคร่งครัดมากๆ ซึ่งปัจจุบันเธอก็เป็นครูสอนยิงปืนชื่อดังอยู่ที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยแหละครับ และแน่นอนครับ การที่เธออยู่แคลิฟอร์เนียทำให้เธอต้องมีโอกาสร่วมงานกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ฮอลลีวูด และหนึ่งในลูกศิษย์เธอก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เคียนู รีฟส์นั่นเองครับ ซึ่งเธอเนี่ยเป็นผู้ฝึกสอนเขาสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องจอห์นวิกภาคสอง รวมทั้งสอนฮาร์ลีย์เบอร์รี่สำหรับจอห์นวิกภาคสามอีกด้วย โดยสิ่งที่เธอเน้นย้ำสำคัญที่สุดในการสอนเสมอมา ก็คือการจับอาวุธที่ถูกต้องและ safety ในการใช้อาวุธปืนครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเล่น Call of Duty แล้วโดนตัวละครตัวนี้สอยร่วงก็ไม่ต้องแปลกใจต่อไปครับ เพราะเธอเป็นถึงคนสอนจอห์นวิกยิงปืนทีอะคิดดู
Set heavy.
Beautiful. Good work. That was beautiful. Ah, smiles.
ก่อนที่จะไปถึงอันดับหนึ่งนะครับ เรามาที่ honorable mention กันนิดนึงครับ คือตัวละครทารอนเนี่ยแหละครับ หน้าตาได้แรงบันดาลใจมาจากพลทหารที่ชื่อแจ็คมูริโยครับ ซึ่งแกเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ด้วย แต่คอนเทนต์ของช่องแกเนี่ยไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับการสู้รบแม้แต่นิดเดียวเลย จะเน้นไปทางล้อเลียนและตลกโปกฮามากกว่าครับ เอาละครับ ทีนี้ก็มาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะครับ ซึ่งจะมาแปลกกว่าอันดับอื่นๆครับ เพราะอันดับที่หนึ่งเนี่ยไม่ใช่ตัวละคร แต่เป็น skin ครับ โดย skin Safeguard ของออตเตอร์เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากบุคคลจริงๆครับ และเหตุผลที่ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลย เพราะว่าตัวตนจริงๆของ skin นี้ก็คือฮีโร่นิรนาม จากเหตุการณ์ก่อการร้ายในโรงแรมดุสิต ณ กรุงไนโรบีประเทศเคนยาครับ ซึ่งฮีโร่นิรนามท่านนี้เป็นถึงหน่วย เอส เอ เอส หรือหน่วยรบพิเศษของประเทศอังกฤษ หลังจากกลุ่มอัลชาบับได้เข้าโจมตีและจับตัวประกันไว้ในโรงแรมเนี่ยคุณพี่ท่านเนี้ยตอนแรกแกก็เดินช้อปปิ้งอยู่แถวนั้นครับ แต่หลังจากทราบสถานการณ์แล้ว แกก็รีบกลับไปที่รถของตัวเอง แล้วก็กวาดอุปกรณ์จากหลังรถมาติดตั้งให้กับตัวเองทันที ซึ่งประกอบไปด้วยเสื้อเกราะบริเวณลำตัว ปืน Assault Rifle Colt Canada ซี แปด ชนิดเก็บเสียง กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คาลิเบอร์ ปืน Glock สิบเจ็ด ขนาด เก้า มม และมีดพกทหารอีกหนึ่งเล่มครับ ถึงตรงนี้เพื่อนๆอาจจะถามว่าคนบ้าอะไรเก็บของพวกนี้ไว้หลังรถตัวเองนะครับ ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่พี่คนนี้แกมาอบรมทางทหารให้กับกองทัพเคนยาพอดี ก็เลยอาจจะมีอุปกรณ์ติดตัวมาด้วย ซึ่งชุดที่พี่เขาใส่ในการปฏิบัติการเนี่ย ก็คือชุดลำลองที่เราใส่เดินห้างกันปกติทั่วไปเลย แค่เอาชุดเกราะกันกระสุนมาสวมทับหนึ่งชั้น แล้วก็เอาเสื้ออีกตัวหรือผ้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มาพันคลุมหัวไว้เป็นโม่งแค่นั้นครับ แล้วพี่แกก็เข้าไปลุยแบบไม่สนว่าข้างในจะมีกี่คนเลย โดยปฏิบัติการของพี่แกเนี่ยนอกจากจะบุกเข้าไปช่วยเหลือตัวประกันข้างในแล้ว ยังประสานงานกับทหารของเคนยาและคอยสั่งการให้ช่วยปิดกั้นทางเข้าออกและทางหนีของผู้ก่อการร้ายอีกด้วย ซึ่งถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าทำไมแกถึงเก่งขนาดนี้นะครับ ก็บอกได้เลยครับว่าเพราะหน่วย เอส เอ เอส ของอังกฤษเนี่ย คือหน่วยรบพิเศษที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ซึ่งมีการฝึกที่โหดมาก โดยจะแบ่งเป็นภาคฤดูหนาวและภาคฤดูร้อน ซึ่งแน่นอนว่ามีผู้เสียชีวิตจากการฝึกที่หนักด้วยครับ และคำขวัญสำคัญของหน่วยนี้ นั่นก็คือ Who dares wins หรือผู้กล้าเท่านั้นที่จะได้รับชัยชนะ เอาละครับ และทั้งหมดนั้นนะครับ ก็เป็นที่มาของตัวละครเท่ๆที่เราเล่นกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชื่นชอบตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ และถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ